เจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนี แม่ทัพใหญ่แห่งรัตนโกสินทร์ เจ้าพระยาบดินทรเดชาหรือสิงห์สิงหเสนีเนี่ยเป็นขุนนางที่ทรงอำนาจมากคนหนึ่งนะครับในสมัยรัชกาลที่ 3 ครับ เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการทำสงครามกับลาวและก็ยวนนะครับหรือว่าอานามสยามยุทธครับผู้ที่เป็นอัครมหาเสนาบดีสมุหนายกและก็แม่ทัพใหญ่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวและก็เป็นต้นสกุลสิงหเสนีครับ บดินทรเดชาเนี่ยเป็นราชทินนามพิเศษนะครับที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานแก่เจ้าพระยาบดินทรเดชาหรือว่าสิงห์สิงหเสนีแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับคุณฟังอาจจะคุ้นกับราชทินนามอื่นๆที่ใช้กันหลายท่านนะครับซึ่งต้องกำกับไว้ด้วยว่าตำแหน่งนี้เป็นราชทินนามแล้วก็มีชื่อประกอบไปด้วยนะครับแต่ต่างจากบดินทรเดชาครับเพราะมีแค่ท่านคนเดียวครับทั้งนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระแสงดาบอาญาสิทธิ์ให้กับเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีนะครับต่อมาเนี่ยทางสมาชิกสกุลสิงหเสนีได้ทูลเกล้าถวายพระแสงดาบอาญาสิทธิ์อันนี้ให้แก่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเพื่อเชิญเอาไปไว้ณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่แผ่นดินครับ วันนี้ผมจะเอาประวัติของเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีซึ่งเป็นชื่อที่เราคุ้นกันมากอยู่แล้วนะครับมาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับเพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้เนี่ยผมได้จากบทความของนักประวัติศาสตร์นักเขียนหลายท่านนะครับเช่นคุณอเนกนาวิกมูลนะครับคุณสันติภักดีคำแล้วก็เสมียนอารีครับเขียนไว้ในหลายๆที่โดยเฉพาะในศิลปวัฒนธรรมนะครับ เจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีเนี่ยเดิมชื่อว่าสิงห์ครับเป็นบุตรคนที่4ของเจ้าพระยาอภัยราชาหรือว่าปิ่นนะครับกับท่านผู้หญิงฟักครับ เกิดเมื่อศุกร์ที่ 13 มกราคม 2319 นะครับในปลายรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ สถานที่เกิดของเจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยอยู่บริเวณเชิงสะพานช้างโรงสีนะครับที่หน้ากระทรวงมหาดไทยในปัจจุบันครับ เจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากพราหมณ์สิริวัฒนานะครับซึ่งเป็นพราหมณ์ปุโรหิตในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ โดยเจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยเป็นเหลนของพราหมณ์สิริวัฒนาครับ ส่วนเจ้าพระยาอภัยราชาหรือว่าปิ่นเนี่ยบิดาของเจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยเป็นสมุหพระกลาโหมนะครับในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่1ครับ เจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยมีพี่น้องร่วมกันทั้งหมด9คนครับมีพี่สาวคือเจ้าจอมปริกในรัชกาลที่1และก็เจ้าจอมปรางในรัชกาลที่2นะครับ พอเจริญวัยขึ้นเนี่ยในช่วงปลายรัชกาลที่1บิดาก็คือเจ้าพระยาอภัยราชาปิ่นเนี่ยได้นำตัวในสิงห์เนี่ยเข้ารับราชการเป็นมหาดเล็กในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทรครับในตำแหน่งจมื่นเสมอใจราชครับ ต่อมาเมื่อเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทรเนี่ยเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยก็ได้เลื่อนครับเป็นจมื่นศรีบริรักษ์ปลัดกรมพระตำรวจนอกขวาในกรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์นะครับ ในปี 2352 จมื่นศรีบริรักษ์หรือว่าในสิงห์เนี่ยโดยเสด็จกรมพระราชวังบวรเนี่ยได้ไปในศึกพม่าครับเป็นปลัดรองในเรือลาดตระเวนครับหลังจากศึกสิ้นสุดลงเนี่ยจมื่นศรีบริรักษ์ก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นพระพรหมสุรินทร์ครับเจ้ากรมพระตำรวจใหญ่ขวาในกรมพระราชวังบวรครับ และหลังจากที่ศึกอาณาจักรเขมรอุดงนะครับในปี 2354 เนี่ยก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นพระราชโยธาครับเจ้ากรมมหาดไทยของฝ่ายกรมพระราชวังบวรนะครับ และต่อมาก็ได้เลื่อนเป็นพระยาเกษตรรักษาเป็นเกษตราธิบดีในกรมพระราชวังบวรครับ ในปี 2359 ครับเจ้าเมืองน่านเนี่ยคล้องช้างเผือกมาถวายแก่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะครับก็จึงเสด็จออกไปรับช้างเผือกครับ พระยาเกษตรรักษาหรือว่าในสิงห์เนี่ยออกรับเสด็จด้วยนะครับแต่เนื่องจากหมอกลงจัดครับทำให้พระยาเกษตรรักษาหรือว่าในสิงห์เนี่ยแล่นเรือเนี่ยตัดหน้าขบวนเรือพระที่นั่งครับจนถึงกับต้องโทษกบฏเลยนะครับ กรมพระราชวังบวรเนี่ยจึงทรงให้จำคุกพระยาเกษตรรักษาหรือว่าในสิงห์เนี่ยเป็นเวลา4เดือนครับจนกระทั่งกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะครับได้ทรงช่วยทูลขอให้ไว้ชีวิตพระยาเกษตรรักษาหรือว่าในสิงห์เนี่ยครับ ในสิงห์ก็จึงได้รับการปล่อยตัวพ้นโทษออกมาครับ และในปี 2360 ครับกรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์เนี่ยทิวงคตลงครับ พระยาเกษตรรักษาหรือว่าในสิงห์เนี่ยจึงดำรงฐานะเป็นพระยาเกษตรรักษานอกราชการนะครับก็ตอนนั้นไม่มีวังหน้านะครับหลังจากที่วังหน้าทิวงคตลงแล้วนะครับ ในปี 2362 ครับพระยาเกษตรรักษานอกราชการหรือว่าในสิงห์เนี่ยได้บูรณะวัดสามปลื้มนะครับซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับนิวาสถานของพระยาเกษตรรักษาเองนะครับที่ริมคลองโอ่งอ่างบริเวณเวิ้งนครเกษมหรือว่าสำเพ็งในเขตสัมพันธวงศ์ในปัจจุบันนี้ครับ และในปี 2366 ขณะที่เจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยมียศเป็นพระยาเกษตรรักษานอกราชการเนี่ยก็ได้มีโจทยื่นเรื่องฟ้องกล่าวโทษท่านครับ ในโจทที่กล่าวโทษบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าพระยาเกษตรนอกราชการไปตั้งทำนาอยู่ที่ตำบลบางยี่โท ในแควแม่น้ำสีกุกแขวงกรุงเก่า ปลูกโรงใหญ่โตล้อมด้วยไม้ไผ่ทั้งลำ ทำท่วงทีเหมือนจะตั้งค่ายคูประตูหอรบครบบริบูรณ์พูนโคกขุดคูทำสนามเพลาะเป็นเชิงศึกสงครามแล้วเกลี้ยกล่อมผู้คนไว้ในอำนาจตนมาก ทั้งตั้งซ่องสุมประชุมผู้คนร้ายไว้มากเกินปกติทำนา ทั้งหาเครื่องศาสตราวุธสะสมไว้มากและตั้งซื้อโคกระบือของโจรผู้ร้ายไว้เป็นพาหนะมากกว่าทำนา กระทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนด้วยโคกระบือหายตามไม่ได้สรรพเหตุที่กล่าวหามานี้เป็นทีเหมือนพระยาเกษตรรักษาจะคิดประทุษร้ายต่อแผ่นดิน เมื่อรัชกาลที่2ทรงได้รับรายงานอันนี้นะครับก็ทรงมีพระราชวินิจฉัยว่าไม่ทรงเชื่อถือถ้อยคำของโจทก์หรอกครับแต่ก็ทรงมีพระราชดำรัสว่าโจทก์เนี่ยกล่าวหาเป็นความอาชญาแผ่นดินครับก็จำจะต้องให้มีตุลาการเพื่อพิจารณาต่อไปให้ได้ความเท็จและก็ความจริงครับ จากนั้นก็โปรดเกล้าครับให้เจ้ากรมปลัดกรมพระตำรวจเนี่ยคุมตัวพระยาเกษตรรักษานอกราชการหรือว่าในสิงห์เนี่ยที่จำอยู่ในที่คุมขังเนี่ยอยู่ในทีมตำรวจนะครับซึ่งตั้งอยู่ริมกำแพงด้านเหนือของวัดพระแก้ว ในระหว่างนี้ก็จะมีการพิจารณาชำระความครับสืบพยานแล้วก็ไม่ชัดเจนอยู่ดีครับแต่ระหว่างนั้นก็มีเหตุวุ่นวายที่แทรกขึ้นมาครับ ก็คือว่าบ่าวของพระยาเกษตรรักษานอกราชการคือในสิงห์เนี่ยมารายงานผู้เป็นนายนะครับว่าท่านผู้หญิงฟักมารดาของท่านเนี่ยถึงแก่กรรมครับ พระยาเกษตรรักษาก็จึงใช้ผู้คุมไปกราบเรียนท่านเจ้ากรมปลัดกรมพระตำรวจนะครับก็ขอความกรุณาเพื่อขออนุญาตออกจากตารางเนี่ยไปอาบน้ำศพมารดาครับ เจ้ากรมปลัดกรมพระตำรวจเนี่ยก็เกิดรู้สึกสังเวชนะครับแก่เพื่อนมนุษย์ที่มีความกตัญญูต่อบิดามารดาครับก็ไม่ได้คิดว่าจะมีความผิดต่อทางราชการนะครับก็จึงมีคำสั่งอนุญาต แล้วก็ให้หมื่นหารผู้คุมใหญ่เนี่ยคุมตัวพระยาเกษตรรักษานอกราชการก็คือในสิงห์เนี่ยออกจากตารางนะครับกลับไปบ้านเพื่อร่วมงานศพมารดาครับ พอเรื่องนี้ทราบถึงนายเถื่อนครับซึ่งเป็นมหาดเล็กผู้มีหน้าที่รายงานกำกับศาลรับสั่งกรมพระตำรวจทั้ง8ศาลเนี่ยก็จึงใช้คนให้ไปตามหมื่นหารมาไต่ถามครับว่าเหตุใดจึงพาพระยาเกษตรรักษาเนี่ยออกไปจากทิมตารางทำให้ผิดต่อทางราชการนะครับและก็ไม่ได้บอกกล่าวให้นายเถื่อนเนี่ยทราบด้วยครับ หมื่นหาญก็เลยตอบว่าเกล้ากระผมเป็นผู้คุมอยู่ในใต้บังคับเจ้ากรมปลัดมีคำสั่งให้เกล้ากระผมมาพาพระยาเกษตรไปอาบน้ำศพมารดาที่บ้านพระยาเกษตร เกล้ากระผมเป็นผู้น้อยก็ต้องประพฤติตามคำสั่งท่านผู้ใหญ่ การจะควรประการใดสุดแล้วแต่จะโปรดเถิดนายเถื่อนก็จึงตอบกลับไปว่าตัวเจ้าเนี่ยมีความผิดล่วงละเมิดราชการสมควรจะต้องรับพระราชอาญาเฆี่ยนหลังทั้งสั่งสอนซะ30 ที หมื่นหาญก็โดนเฆี่ยนตามโทษครับแล้วนายเถื่อนเนี่ยก็ใช้ให้เสมียนเนี่ยเขียนรายงานเหตุการณ์เตรียมนำขึ้นกราบบังคมทูลให้รัชกาลที่2ทรงทราบเมื่อตอนที่จะเสด็จออกว่าราชการในช่วงค่ำนะครับ ขณะที่หมื่นหาญก็รีบไปแจ้งเรื่องต่อเจ้ากรมปลัดกรมพระตำรวจท่านเจ้ากรมก็เกิดตกใจกลัวในอำนาจของนายเถื่อนครับเพราะว่านายเถื่อนผู้นี้เป็นมหาดเล็กคนโปรดของพระเจ้าแผ่นดินนะครับเป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยต่างพระเนตรพระกรรณครับมีอำนาจวาสนาอยู่มากทีเดียว เจ้ากรมปลัดกรมพระตำรวจก็จึงรีบออกคำสั่งให้นำตัวพระยาเกษตรรักษาเนี่ยกลับมาขังไว้ในตารางดังเก่าครับ ขณะนั้นพระยาเกษตรรักษาเนี่ยอาบน้ำศพมารดาแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ทันจะนำศพลงหีบครับก็รีบกลับเข้ามาอยู่ในตารางดังเดิมครับ พระยาเกษตรรักษานอกราชการหรือว่าในสิงห์เนี่ยก็คิดแก้ไขเรื่องนี้ครับโดยการติดสินบนนายเถื่อนนะครับใช้ให้คนไปพูดจาเกลี้ยกล่อมว่าขอความกรุณาอย่านำความรายนี้ขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณาเลยให้งดไว้จะให้เงินตรา5 ช่างเป็นค่าขมิ้นสีเท้า นายเถื่อนก็ยินดีรับเงินนะครับแล้วก็ตอบรับว่าจะไม่กราบบังคมทูลครับ ขณะที่หมื่นหาญก็ได้เงิน2 ช่างครับจากพระยาเกษตรรักษาสำหรับเป็นการทำขวัญที่ต้องโทษถูกเฆี่ยนนะครับ พระยาเกษตรรักษานอกราชการหรือว่าในสิงห์เนี่ยรับพระราชอาญาอยู่ในตารางเนี่ยเป็นเวลาถึงปีเศษๆนะครับ จนเมื่อรัชกาลที่2เนี่ยเสด็จสวรรคต รัชกาลที่3เมื่อขึ้นครองราชย์ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานอภัยโทษครับและก็ตั้งพระยาเกษตรรักษานอกราชการเนี่ยขึ้นเป็นพระยาราชสุภาวดีครับเป็นจางวางกรมพระสุรัสวดีกลับเข้ารับราชการตามเดิมครับ สาเหตุที่พระยาเกษตรรักษาได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยสืบเนื่องมาจากที่ท่านเป็นขุนนางคนโปรดของรัชกาลที่3นะครับและก็ถวายงานรับใช้ใกล้ชิดมาก่อนหน้านั้นเป็นเวลาหลายปีครับและก็ด้วยเหตุเหล่านี้นะครับพระยาเกษตรรักษาหรือเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีก็จึงพ้นพระราชอาญาในข้อหาเป็นกบฏต่อบ้านต่อเมืองโดยทันทีครับเมื่อมีการผลัดแผ่นดิน แต่เรื่องราวระหว่างพระยาเกษตรรักษากับนายเถื่อนมหาดเล็ก ก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นหรอกนะครับ เพราะว่าเมื่อขึ้นรัชการใหม่เนี่ยพระยาเกษตรรักษาได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นตามลำดับครับเมื่อได้เป็นพระยาราชสุภาวดีเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่ารัชกาลที่3เนี่ยท่านโปรดมากเป็นพิเศษครับและก็เพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งราชการสำคัญครับเป็นผู้รู้บัญชีแต่ละกรมกองและก็แต่ละเมืองครับว่ามีจำนวนไพร่พลเท่าไหร่ มีหน้าที่ออกไปสักเลขเพื่อให้รู้จำนวนไพร่พล เวลาที่ต้องเกณฑ์แรงงานและก็ทหารในยามสงครามนะครับ ตำแหน่งพระยาราชสุภาวดีก็จึงมักเป็นตำแหน่งที่พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยจะทรงตั้งบุคคลที่ทรงไว้วางพระราชฤทัยเป็นพิเศษครับ จากนั้นพระราชสุภาวดีก็ได้เป็นแม่ทัพไปปราบลาวเวียงจันทร์เมื่อเป็นกบฏนะครับ มีความดีความชอบครับจนได้เป็นเจ้าพระยาราชสุภาวดีครับว่าที่จักรีสมุหนายกกรมมหาดไทยนะครับ จนในที่สุดก็ได้เป็นถึงเจ้าพระยาบดินทรเดชาที่สมุหนายกอัครมหาเสนาบดีกรมมหาดไทยครับ ขณะที่ในเถื่อนเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่งครับเป็นหลวงชาติสุริยงข้าราชการฝ่ายวังหน้านะครับแต่สมทบในพระราชวังหลวงครับ เมื่อเกิดสงครามกับยวนเนี่ยหลวงชาติสุริยงหรือว่าในเถื่อนเนี่ยก็ถูกเกณฑ์เป็นนายทัพในกองไปกับกองทัพของเจ้าพระยาบดินทรเดชาด้วยนะครับ และจังหวะนี้ล่ะครับก็ถึงเวลาเอาคืนกันล่ะครับ เมื่อกองทัพสยามเนี่ยยกไปตั้งค่ายพักพลอยู่ที่เมืองระสือเขตแดนเขมรนะครับเจ้าพระยาบดินทรเดชาก็มีบัญชาให้หลวงชาติสุริยงหรือว่าอดีตนายเถื่อนเนี่ยคุมไพร่พลไปทำสะพานข้ามคลองที่ชื่อว่าคลองกระพงปลักนะครับ คลองนี้อยู่ในพื้นที่ล่อแหลมมากครับเพราะว่าใกล้ค่ายของกองทัพยวนครับ ฝ่ายยวนก็สามารถยิงปืนใหญ่จากค่ายมาได้โดยง่ายนะครับหลวงชาติสุริยงหรือว่าในเถื่อนเนี่ยก็ไม่สามารถทำสะพานได้ตามบัญชาของแม่ทัพครับเพราะว่าถูกยวนยิงปืนมาเป็นห่าฝนเลยครับ สุดท้ายก็ต้องถอยทัพกลับมาทางใต้ปากคลองนะครับแล้วก็มีใบบอกไปแจ้งเจ้าพระยาบดินทรเดชาว่าทำสะพานเรือข้ามคลองกะพงปลักไม่ได้เพราะไพร่พลล้มตายด้วยอาวุธปืนใหญ่ของยวนโดยมาก กับปืนใหญ่ในกองทัพไทยไม่มีจะสู้รบยิงโต้ตอบกับยวนบ้างเหลือกำลังที่จะทำสะพานข้ามคลองกะพงปลักตามบัญชาของใต้เท้าพระกรุณาเจ้าไม่ได้ อาชญาศึกตกลงคงไม่พ้นเกล้า เจ้าพระยาบดินทรเดชาก็มีบัญชาครับว่าหลวงชาติสุริยงเนี่ยเป็นคนขลาดและเป็นผู้ขัดคำสั่งแม่ทัพใหญ่ เห็นว่าหลวงชาติสุริยงเนี่ยมีความผิดด้วยอัยการศึกครับ ให้ทะลวงฟันเนี่ยพาตัวหลวงชาติสุริยงไปฆ่าครับ อย่าให้เป็นเยี่ยงอย่างทางราชการแก่คนขลาดต่อไปนะครับในทัพในกองทั้งหลายก็จะได้ไม่ทำการเยี่ยงอย่างครับ จากนั้นหลวงชาติสุริยงหรือว่าในเถื่อนมหาดเล็กก็ถูกประหารชีวิตครับส่วนงานสร้างสะพานเนี่ยเจ้าพระยาบดินทรเดชาก็ไม่ได้ใช้ให้ใครไปทำอีกเลยครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อจะไปรบกับยวนเนี่ยท่านก็ไม่ได้เดินทัพไปทางที่เคยสั่งให้หลวงชาติสุริยงทำสะพานนั้นหรอกครับท่านไปทางอื่นแทนครับจนมีผู้ใหญ่ในกองทัพเนี่ยเห็นว่าเจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยฆ่าหลวงชาติสุริยงเพราะว่ามีเหตุอาฆาตพยาบาทมาแต่ครั้งก่อนครับก็คือเหตุการณ์ที่เจ้าพระยาบดินทรเดชาถูกจำในตารางเมื่อคราวต้องโทษกบฏต่อแผ่นดินเมื่อแผ่นดินรัชกาลที่2นั่นแหละครับเพราะว่าเมื่อครั้งกระโน้นเนี่ยนายเถื่อนซึ่งเป็นเพียงมหาดเล็กเนี่ยถือตัวว่าเป็นคนโปรดของพระเจ้าแผ่นดินครับทำตัวเป็นพวกบุญหนักศักย์ใหญ่ และก็ด้วยนิสัยเป็นพวกปากบอนครับไปยุ่งวุ่นวายกับอีกฝ่าย แม้พระยาเกษตรรักษาหรือว่าเจ้าพระยาบดินทรเดชานะครับต้องพระราชอาญาและก็แม้เป็นขุนนางนอกราชการเนี่ยแต่ก็ยังเป็นถึงขั้นพระยานะครับรับราชการมานานอำนาจบารมีก็ไม่ได้มีน้อยครับในเถื่อนเนี่ยเรียกว่าเล่นผิดคนซะแล้วนะครับ จนเปลี่ยนราชการผลัดแผ่นดินเนี่ยในเถื่อนก็กลายเป็นพวกบ่าวไร้นายครับไม่มีพระเจ้าแผ่นดินคอยคุ้มกลาหัวขณะที่อีกฝ่ายคือเจ้านายของตนได้เป็นใหญ่ครองบัลลังก์ครับจากเดิมเป็นนักโทษกบฏแต่ที่สุดก็พลิกผันให้เป็นถึงเจ้าพระยาอัครมหาเสนาบดีของแผ่นดินครับมีหรือที่นายเถื่อนที่มียศขุนนางแค่ชั้นหลวงก็คือหลวงชาติสุริยงเนี่ยจะต่อกรได้นะครับ เรื่องของนายเถื่อนหรือว่าหลวงชาติสุริยงเนี่ยก็เรียกว่าแข่งเรือแข่งพายก็พอแข่งกันได้ครับแข่งบุญวาสนาเนี่ยแข่งไม่ได้จริงๆนะครับ เหตุการณ์กบฏเจ้าอนุวงศ์ในปี 2369 เนี่ย พระยาราชสุภาวดีสิงห์นะครับตอนนั้นยังไม่ได้เป็นเจ้าพระยาบดินทรเดชานะครับขณะนั้นเนี่ยอายุได้51ปีครับ ได้รับโปรดเกล้าให้ยกทัพไปทางอีสานลาวใต้จำปาสักนะครับ หลังจากที่ตีทัพของเจ้าโถงซึ่งเป็นหลานของเจ้าอนุวงศ์ที่เมืองพิมายเนี่ยแตกแล้วเนี่ยก็จึงยกทัพต่อไปตีค่ายเวียงคุกที่เมืองยโสธรแตกด้วยครับ เจ้าราชบุตรหรือว่าโยเนี่ยซึ่งเป็นโอรสของเจ้าอนุวงศ์แล้วก็เป็นเจ้าเมืองจำปาสักเนี่ยยกทัพมาตั้งมั่นที่เมืองอุบลครับ พระยาราชสุภาวดีหรือว่าสิงห์เนี่ยยกทัพจากยโสธรเข้าโจมตีเมืองอุบลนะครับชาวลาวเมืองอุบลเนี่ยลุกฮือขึ้นขับไล่เจ้าราชบุตรออกจากเมืองครับ เจ้าราชบุตรเนี่ยหลบหนีกลับไปยังเมืองจำปาสักนะครับแต่ก็ไม่สามารถเข้าเมืองได้ครับเนื่องจากว่าความวุ่นวายในเมืองครับ พระยาราชสุภาวดีหรือว่าสิงห์เนี่ยจึงสามารถเข้ายึดเมืองจำปาสักและก็จับกุมตัวเจ้าราชบุตรได้ครับ ในระหว่างที่ทำศึกเจ้าอนุวงศ์นั้นน่ะเจ้าพระยาอภัยภูธรหรือว่าน้อยบุญยรัตพันธ์ซึ่งเป็นสมุหนายกเนี่ยนำทัพในการศึกครั้งนี้ด้วยครับและก็ล้มป่วยลงจนถึงแก่อสัญกรรมในปี 2370 ครับกรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพก็มีพระราชบัณฑูรให้พระยาราชสุภาวดีหรือว่าสิงห์เนี่ยจัดการบ้านเมืองลาวเนี่ยอยู่ที่เวียงจันทร์แทนครับ เมื่อกรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพเนี่ยยกทัพเสด็จกลับยังกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยก็จึงกราบทูลความดีความชอบให้แก่พระยาราชสุภาวดีสิงห์นะครับ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็จึงมีตราให้เลื่อนพระยาราชสุภาวดีสิงห์เนี่ยขึ้นเป็นเจ้าพระยาราชสุภาวดีที่สมุหนายกครับ เจ้าพระยาราชสุภาวดีสิงห์เนี่ยก็นำตัวเจ้าราชบุตรหรือว่าโยเนี่ยพร้อมทั้งอัญเชิญพระบางจากเวียงจันทร์เนี่ยมายังกรุงเทพครับ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงขัดเคืองเจ้าพระยาราชสุภาวดีสิงห์นะครับที่ไม่ได้ทำลายเมืองเวียงจันทร์ให้ราบคาบก็จึงส่งให้เจ้าพระยาราชสุภาวดีสิงห์เนี่ยไปทำลายเมืองเวียงจันทร์ลงอย่างสิ้นเชิงในปี 2371 ครับ เจ้าอนุวงศ์เนี่ยซึ่งได้หลบหนีไปยังเวียดนามที่ราชวงศ์เหงียนเนี่ยได้กลับมายังเมืองเวียงจันทร์ในปี 2371 นะครับพร้อมคณะทูตของพระจักรพรรดิมินหมั่งครับ เจ้าอนุวงศ์เนี่ยเข้าลอบสังหารกองกำลังฝ่ายไทยแล้วก็เข้าครองเมืองเวียงจันทร์อีกครั้งครับ เจ้าพระยาราชสุภาวดีสิงห์ก็เลยยกทัพมาตั้งมั่นที่เมืองพันพร้าวนะครับหรือว่าตำบลผ่านพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ เจ้าอนุวงศ์ก็จึงส่งโอรสก็คือเจ้าราชวงศ์เง่านะครับยกทัพลาวจากเวียงจันทร์เนี่ยข้ามแม่น้ำโขงลงมาทางใต้เพื่อตามทัพของเจ้าพระยาราชสุภาวดีครับ เจ้าพระยาราชสุภาวดีสิงห์เนี่ยก็ได้ยกทัพขึ้นมาตั้งรับอยู่ที่ค่ายบกหวานนะครับปัจจุบันคือตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ เจ้าพระยาราชสุภาวดีเนี่ยได้ต่อสู้ตัวต่อตัวนะครับกับเจ้าราชวงศ์เง่าครับเจ้าพระยาราชสุภาวดีสิงห์เนี่ยตกจากหลังม้านะครับแล้วก็ล้มลงเจ้าราชวงศ์ก็ใช้หอกแทงครับแต่เฉียดตัวเจ้าพระยาราชสุภาวดีเป็นแผลถลอกนะครับเจ้าราชวงศ์ก็จะตามใช้ดาบฟันซ้ำครับ ตอนนั้นเองครับที่หลวงพิพิธซึ่งเป็นน้องชายของนายสิงห์หรือว่าเจ้าพระยาราชสุภาวดีเนี่ยเข้ารับแทนครับทำให้หลวงพิพิธเนี่ยถูกฟันคอขาดเลยนะครับเสียชีวิตครับ เจ้าพระยาราชสุภาวดีก็อาศัยจังหวะใช้มีดเนี่ยแทงที่ต้นขาของเจ้าราชวงศ์ครับประกอบกับฝ่ายไทยได้ยิงปืนถูกเข่าของเจ้าราชวงศ์ล้มลงเสียโลหิตมากนะครับ ฝ่ายลาวก็จึงนำเจ้าราชวงศ์เนี่ยขึ้นแคร่หามหนีไปครับ เจ้าพระยาราชสุภาวดีสิงห์เนี่ยแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บแต่ก็ยังคงติดตามเจ้าราชวงศ์ไปนะครับแต่ก็ไม่สำเร็จครับหลังจากชัยชนะของเจ้าพระยาราชสุภาวดีสิงห์ที่บกหวานเนี่ยก็ทำให้เจ้าอนุวงศ์เนี่ยหลบหนีออกจากเวียงจันทร์อีกครั้งครับไปยังเมืองพวนครับอาณาจักรเฉียงขวาง เจ้าพระยาราชสุภาวดีก็เลยยกทัพกลับไปพันพร้าวอีกครั้งครับและก็เข้ายึดเมืองเวียงจันทร์จากนั้นก็ได้เผาทำลายเมืองเวียงจันทร์ลงอย่างสิ้นเชิงครับ ฝ่ายพระจักรพรรดิมินมังนะครับส่งทูตมาอีกครั้งครับแต่ว่าเจ้าพระยาราชสุภาวดีก็ไม่ไว้วางใจฝ่ายเวียดนามนะครับจึงออกอุบายให้จัดงานเลี้ยงให้แก่คณะทูตเวียดนามครับและก็สังหารคณะทูตเวียดนามจนเกือบหมดสิ้นเลยครับ นั่นทำให้เจ้าน้อยเมืองพวนครับได้จับกุมตัวเจ้าอนุวงศ์เนี่ยส่งมาให้เจ้าพระยาราชสุภาวดีได้สำเร็จครับหลังจากเสร็จศึกเจ้าอนุวงศ์เนี่ยพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวก็จึงทรงแต่งตั้งเจ้าพระยาราชสุภาวดีสิงห์เนี่ยขึ้นเป็นเจ้าพระยาบดินทรเดชาครับ อัครมหาเสนาบดีสมุหนายกในปี 2373 นะครับเวลานั้นเนี่ยเจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยอายุได้53ปีแล้วครับ และต่อมาก็ถึงสงครามใหญ่ก็คืออันนามสยามยุทธครับในปี 2376 ตอนนั้นได้เกิดกบฏขึ้นที่เมืองไซง่อนครับเมื่อเจ้าพระยาบดินทรเดชาอายุ 58 แล้วนะครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีพระราชโองการให้เจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยยกทัพจำนวน 40,000 เนี่ยไปตีไซง่อนครับ โดยร่วมกับเจ้าพระยาพระคลังนะครับหรือว่านายดิษบุญนาคซึ่งนำทัพเรือครับและก็เจ้าพระยานครราชสีมาหรือว่าทองอินผู้เป็นน้องเขยของท่านนะครับเพราะว่าท่านผู้หญิงบุญนาคน้องสาวของเจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยสมรสกับพระยานครราชสีมาครับเจ้าพระยาบดินทรเดชาและเจ้าพระยาพระคลังหรือว่าดิษบุญนาคเนี่ยตั้งมั่นอยู่ที่เมืองโจดกนะครับหรือว่าเจลดุกนะครับของเวียดนามครับ ทัพเรือสยามเนี่ยล่องเรือไปตามแม่น้ำบาสักครับพบกับทัพเรือฝ่ายยวนที่คลอมหว่ำนาวนะครับฝ่ายยวนเนี่ยสามารถต้านทานทัพฝ่ายสยามได้ครับ เจ้าพระยาบดินทรเดชาและเจ้าพระยาพระคลังเนี่ยต้องล่าถอยกลับไปยังเมืองโจดกนะครับ ฝ่ายยวนก็ยกทัพตามมาตีเมืองโจดกครับทำให้เจ้าพระยาบดินทรเดชาตัดสินใจเนี่ยถอยทัพไปยังอาณาจักรเขมรซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองพระตะบองนะครับแล้วก็มอบหมายให้นักองค์อิ่มรักษาเมืองพระตะบองแล้วก็จึงกลับเข้ากรุงเทพครับ ในปี 2379 เนี่ยเจ้าพระยาบดินทรเดชาได้รับโปรดเกล้าให้เดินทางไปสำรวจทำบัญชีกำลังพลในหัวเมืองเขมรป่าดงครับ ระหว่างทางเนี่ยผ่านเมืองพระตะบองก็จึงบูรณะปรับปรุงสร้างกำแพงเมืองพระตะบองขึ้นใหม่นะครับเจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยเดินทางถึงเมืองขุขันธ์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในศรีสะเกษนะครับในปี 2380 ครับทำบัญชีกำลังพลและก็สร้างป้อมเมืองพระตะบองเสร็จสิ้นแล้วก็จึงเดินทางกลับเข้ากรุงเทพครับ หลังจากที่สมเด็จพระอุทัยราชาแห่งกัมพูชาสวรรคตลงเนี่ย พระจักรพรรดิมินหมั่งก็จึงตั้งนักองค์มีเนี่ยขึ้นครองกัมพูชาแทนครับ นักองค์อิ่มเนี่ยเห็นเป็นโอกาสก็จึงกวาดต้อนผู้คนเมืองพระตะบองเนี่ยไปเข้ากับฝ่ายเวียดนามที่พนมเปญในปี 2382 นะครับเจ้าพระยาบดินทรเดชาก็จึงออกไปรักษาเมืองพระตะบองอีกครั้งครับ ในปีนั้นชาวกัมพูชาลุกฮือขึ้นต่อต้านการปกครองของฝ่ายเวียดนามครับเจ้าพระยาบดินทรเดชาก็จึงยกทัพเข้าโจมตีเมืองโพธิสัตว์พร้อมกับเจ้าพระยานครราชสีมาหรือว่าทองอินนะครับ องค์เดดกซึ่งเป็นแม่ทัพเวียดนามเนี่ยสามารถป้องกันเมืองโพธิสัตว์ได้ครับเจ้าพระยาบดินทรเดชาก็เจรจากับองค์เดดกแม่ทัพฝ่ายเวียดนามครับ องค์เดดกก็ยินยอมถอยกำลังออกจากเมืองโพธิสัตว์นะครับทำให้ฝ่ายเวียดนามเนี่ยล่าถอยไปอยู่ที่เมืองโจดกเหมือนเดิมครับเจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองโพธิสัตว์และก็ส่งนักองค์ด้วงไปตั้งมั่นอยู่ที่เมืองอุดงมีชัยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยจักรพรรดิเถี่ยวจิเนี่ยได้ส่งเหงียนวันเจืองครับยกทัพจากโจดกเข้ามายึดพนมเปญได้ เจ้าพระยาบดินทรเดชาก็จึงยกทัพจากโพธิสัตว์เนี่ยไปยังเมืองอุดงครับเพื่อช่วยเหลือนักองค์ด้วงครับ เจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยนำทัพเข้าซุ่มโจมตีทัพเวียดนามจนแตกพ่ายแพ้กลับไปนะครับ สงครามอานามสยามยุทธระหว่างสยามแล้วก็เวียดนามเนี่ยกินเวลายืดเยื้อกว่า 10 ปีครับ แล้วก็ไม่มีข้อสรุป ก็นำไปสู่การเจรจาระหว่างฝ่ายสยามและก็เวียดนามนะครับ เจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยได้บูรณะวัดพระพุทธโฆษาจารย์ที่เมืองพนมเปญเอาไว้ในปี 2389 ครับ และเจ้าพระยาบดินทรเดชาก็อยู่จัดการเรื่องอาณาจักรเขมรอยู่ที่เมืองอุดงจนถึง 2390 นะครับ เจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยเป็นผู้แทนพระองค์นำเครื่องอิสริยยศและสุพรรณบัตรแต่งตั้งนักองค์ด้วงขึ้นเป็นสมเด็จพระหริรักษ์รามาธิบดี กษัตริย์แห่งกัมพูชาในปี 2390 ครับ เจ้าพระยาบดินทรเดชาที่รัชกาลที่ 3 ทรงเรียกด้วยความยกย่องว่าพี่บดินทร์เนี่ยเป็นแม่ทัพใหญ่ที่มีความกล้าหาญและก็ความเฉียบขาดเอามากๆเลยนะครับ ปีที่ท่านกลับจากเขมรมาเนี่ยเจ้าพระยาบดินทรเดชามีอายุย่างเข้า 71 ปีแล้วครับ แต่ก็ยังเข้มแข็งและก็สามารถรับราชการสนองพระเดชพระคุณได้ครับ แต่ต่อมาจนกระทั่งถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2392 เจ้าพระยาบดินทรเดชาก็ถึงแก่อสัญกรรมครับด้วยอหิวาตกโรค ซึ่งตอนนั้นกำลังระบาดชุกชุมในปีนั้นพอดีครับ จนรุ่งขึ้นในปี 2393 ก็จึงได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนีขึ้นที่วัดสะเกตครับ ซึ่งเมื่อนักองค์ด้วงหรือว่าสมเด็จพระหริรักษ์รามาธิบดี พระเจ้ากรุงกัมพูชาเนี่ยได้ทราบว่าเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนีเนี่ยถึงแก่อสัญกรรม องค์หริรักษ์ก็ระลึกถึงบุญคุณครับ ที่เจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยได้ช่วยเหลือปราบปรามหมู่ปัญจามิตรนะครับ ทั้งช่วยจัดราชการเมืองเขมรให้ราบคาบเรียบร้อยตลอดมาครับ ก็จึงสั่งให้สร้างเก๋งขึ้นที่หน้าค่ายใหญ่ใกล้กับวัดโพธาราม ในเมืองอุดงมีชัยนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าของเขมรครับ แล้วก็ให้พระภิกษุเนี่ยที่ชื่อว่าพระภิกษุสุขนะครับ เป็นชาวเขมร เป็นช่างปั้นฝีมือเยี่ยมในยุคนั้นเนี่ยปั้นรูปเจ้าพระยาบดินทรเดชาขึ้นไว้เป็นอนุสาวรีย์ด้วยปูนเพชรครับ ในราวปีพุทธศักราช 2392 นะครับ และประกอบการกุศลปีละครั้งที่เก๋งนั่นแหละครับ ชาวเขมรเนี่ยเรียกว่ารูปองค์บดินทร์ครับ แล้วก็เรียกมาจนทุกวันนี้เลยละครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงให้ตราพระราชบัญญัติขานนามสกุลนะครับ เมื่อ 22 มีนาคม 2455 ครับ มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2456 และก็มีพระราชทานนามสกุลแก่พระราชวงศ์ขุนนางและก็บุคคลต่างๆครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามสกุลสิงหเสนีเนี่ยเป็นลำดับที่ 7 ในสมุดทะเบียนนามสกุลพระราชทานเลยนะครับ เพื่อเป็นเกียรติยศแก่บรรดาบุตรหลานผู้สืบสกุลจากเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนีครับ ก็เห็นได้ครับว่าเจ้าพระยาบดินทรเดชาเนี่ยเป็นแม่ทัพใหญ่ แล้วก็เป็นขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่มาตั้งแต่สมัยวังหน้า จนกระทั่งมาเป็นขุนศึกคู่ใจของรัชกาลที่ 3 นะครับ แต่ก็น่าเสียดายที่ท่านเสียชีวิตด้วยอหิวาตกโรคนะครับ นักรบผู้ยิ่งใหญ่ก็แพ้โรคภัยเหมือนกันนั่นแหละครับ และนี่ก็ทำให้หลายๆคนที่รู้จักชื่อของท่านคือเจ้าพระยาบดินทรเดชา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนอกจากจะเป็นชื่อนักรบที่เรารู้จักขุนนางที่เรารู้จักแล้วก็เป็นชื่อโรงเรียนนะครับ หลายสถาบันเลยที่ใช้นามของเจ้าพระยาบดินทรเดชามาเป็นชื่อ โดยเฉพาะโรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนีนะครับ ซึ่งที่โรงเรียนเนี่ยก็มีอนุสาวรีย์รูปปั้นของเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนีอยู่ด้านหน้าโรงเรียนด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับ ผมแนบช่องทางการติดต่อของคนติดเล่าไว้ทางกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ รูปภาพที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวต่างๆ ผมโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage แล้วนะครับ ขอบพระคุณในทุกๆความคิดเห็น ข้อติชม และก็ข้อเสนอแนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนนะครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ